สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักซ่าเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Ultimate Football Club นั่นเองครับ ณ ตอนนี้ก็เปิดให้บริการบน store ไทยแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวเกมก็จะมากับภาษาไทยด้วยนะ ใครที่สนใจลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ หลักๆเลยเนี่ยเราก็จะต้องทำการจัดทีมฟุตบอลนะครับ เพื่อที่จะไปต่อสู้กับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ แล้วก็เล่นผ่านด่านได้นั่นเองนะครับ อัปเกรดนักเตะให้มันเก่งขึ้น อัปเกรดทีมให้มันเก่งขึ้นนะครับ แค่นั้นนะฮะ อ่ะ กดเริ่มเกมไปนะครับผม อืม อันนี้ก็จะเป็นหน้าเมนูหลักของตัวเกมนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะ เกมนี้จะเป็นลิขสิทธิ์แท้เลยด้วยนะครับผม เออ ภาษาไทยแล้วก็เล่นง่ายแน่นอนนะครับ นี่ นักเตะผมก็จะมีเมสซี่นะฮะ นี่ตามนี้ครับ เอ็มบัปเป้อะไรพวกนี้นะฮะ เออ นอกนั้นก็ระดับ B หมดเลยนะครับผมยังไม่ได้มีตัวเก่งกาจอะไรมากมาย เพราะว่าลองเล่นมานิดเดียวเองนะครับ แล้วก็โหมดตัวเกมก็ยังปลดล็อกได้ไม่หมดเลยนะครับผม อืม มาทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการแข่งกันละกันนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยออกมาดูเมนูด้านนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับผม มากดเริ่มเกมเข้าไปนะครับ เมนูนะตอนนี้ที่มันเปิดก็คือมีเส้นทางสู่รัสเซียนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ก็จะให้เราไปเล่นผ่านด่านนะครับ ส่วนมาสเตอร์ลีกเนี่ยก็คือจะให้เราไปเอ่อแข่งขันกับทีมของคนอื่นเขานะครับผมจะมีค่าพลังบอกอยู่ว่าเราจะสู้ได้หรือไม่ได้นั่นเองนะครับ มากดเข้ามาที่เส้นทางสู่รัสเซียก่อนละกัน ฟึบ นี่ ด่านมันก็จะเป็นแบบเอ่ออยู่ในปุ่มรองเท้าสตั๊ดของนักฟุตบอลนะครับ ตอนนี้ผมจะมาที่ด่าน สี่ขีดห้า แล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของการผ่านด่านแต่ละด่านเนี่ยนะครับ เมื่อเราทำภารกิจครบหมดจนถึงด่าน สี่ขีดสิบ เนี่ย เราก็จะได้เอ่อการ์ดนักฟุตบอลด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะ มา เดี๋ยวลองกดไปต่อสู้กันก่อนละกันนะครับ จัดไป สี่ขีดห้า นะ มันก็จะบอกนะว่าเราจะเจอกับทีมอะไรนะครับ ค่าพลังเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ของรางวัลที่เราจะได้คืออะไรนะครับผม เวลาเข้าไปก็ต้องเอ่อใช้ energy ด้วยนะครับ อืม energy ตอนนี้ของผมก็จะหมดอยู่แล้วเนี่ย เออ อ่ะ กดท้าทายไปครับ มาเลย นี่ คือเป็นเกมที่ภาพ
Good afternoon, everybody.
สวยมากเลยนะ
Plenty of sunshine, great weather.
เออ เนี่ยผมดูจากหน้าจอ iPad ผมตอนนี้เนี่ยภาพสวยมากเลยอะ
Should be great for player performance. There's the whistle, and we're off.
เออ หลักๆนี่เห็น ไหม มันจะแบบว่าเล่นเองนะ
This is Vallejo.
ครับแต่ว่าเราจะ
Let's see what he's got planned for the offence.
สามารถกำหนด ในส่วนของการส่งให้นักฟุตบอลได้นะครับ เป็นช่วงๆ หรือว่ากดใช้ skill ได้นะครับ เนี่ย กดไป เนี่ยเห็นไหม วางบอลยาวแบบนี้ครับผม
Making full use of the field here, Dybala.
อ่า เราสามารถหัน ทิศทาง ได้นะครับ
Let's see what he's got planned for the offence.
เนี่ย หันทิศทางไปว่าเราจะส่งให้ใครหรืออะไรยังไงนะครับ เลี้ยงหลบก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้ปีกจอมเทคนิค อ่ะ ชึบชึบชึบ เห็น ไหมฮะ
Pushing forward along the right wing.
อ่ามันจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็การยิงเราก็กำหนดได้นะครับ
There's a chance.
นี่ ฟึบ
Dybala! He collects the ball straight away.
อ่า แต่ว่า โดนเซฟนะครับผม
Great teamwork,
ประมาณนี้ประมาณนี้
but a pity they missed.
แล้วก็จะมีแบบว่า เอ่อให้กด
A nice high ball here.
มันออโต้เล่นเองไปเลยแบบนี้ครับ
Perfect through ball.
เราไม่ ต้องทำอะไรแล้ว
He's stolen the opponent's ball.
มันก็จะทำการแบบว่าเอ่อ
Walker Peters.
จัดการเองหมดไม่ว่าจะเป็นการ
Messi. A nice high ball here.
ส่งทำอะไรก็ตาม การยิงอะไรก็ตามครับ
Dybala.
มันก็จะทำหมดเอง
Dybala.
เนี่ย เห็นไหมฮะ
Goal!
ทำเองหมดเลย
The fans are roaring.
นะครับ อืม
What a nice goal.
แต่ถ้า ให้ผมแนะนำนะ ผม แนะนำว่าให้ทำการแบบ
Taking the fight to enemy territory.
เอ่อ แมนนวลดี กว่านะครับเนี่ย
Passes the ball forward.
ให้ให้เรากำหนดทิศทางในส่วนของการแบบว่าส่ง
Henderson. Mignolet. A nice high ball here.
ให้กับนักฟุตบอลแต่ละคนได้นะครับ
Messi.
เวลาโดนคู่ต่อสู้ยิงเรามาเนี่ย
Long pass to the front. Dybala.
เราก็สามารถที่จะให้โกแบบพุ่งไป
Henderson.
รับในจุดๆนั้นได้
Passes the ball to the penalty area.
ด้วยนะครับ นี่อ่ะ
There's a chance.
มา ทิศทางการยิงนี่แบบนี้ครับผมเห็นไหม
Messi! It's a goal! The fans are roaring.
เอ อ
What a nice goal.
แล้วก็ถ้า เกิดว่าเราขี้เกียจเล่นแล้วนะ ครับ
Perfect through ball.
เราก็สามารถที่จะ ทำการแบบว่ากดข้ามไปได้เลยนะ
Taking the fight to enemy territory. Henderson.
อืม สามารถกดข้ามได้เลยนะ
An easy pass there.
ครับ
At the end of the first half, the score for the two sides is...
เนี่ยนะสมมุติ สมมุติผมจะกด ข้ามนะครับเนี่ยกด เลย
Why not grab your phone and play some Ultimate Football Club while waiting for the second half?
นี่ฮะ มันก็จะ ทำการเอ่อเช็คผลให้นะครับ ว่าเราชนะหรือไม่ชนะเห็นไหมฮะเรียบร้อยแค่นี้
The opponents look heated. I wonder what the coach said to them during half-time.
นะครับสามารถ ดูช็อตเด็ดได้ด้วยนะครับผมเออมีสรุปข้อมูลให้ดูด้วยว่ายิงเท่าไหร่ตรงกรอบอะไรยังไงอัตราการควบคุมบอลเท่าไหร่แย่งได้เท่าไหร่นะครับ ก็มาดูตรงนี้ได้นะก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของการแข่งขันนั่นเองนะฮะอันนี้คือการแข่งขันผ่านด่านนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ด่านที่แล้วที่ผมผ่านมานะครับนี่อันนี้คือผมสามารถรับของรางวัลได้แล้วเห็นไหมฮะก็กดรับได้เลยนี่อ่าโอ้ได้ตังค์ด้วยโอ้โหนี่อีกตรงนี้พีเห็นไหมรับการ์ดนักฟุตบอลมาด้วยนะครับ แล้วก็เอาเข้าสู่ทีมเลยได้นะครับนี่โดยการกดยืนยันแบบนี้นะฮะอ่าโอเคตอนนี้ด่านอื่นยังไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะมาจัดการนักเตะได้นะครับ กดเข้ามา สามารถที่จะทำการเอ่ออัพเลเวลนักเตะนะครับเนี่ยกดอัพปุ๊บเห็นไหมมันก็จะอัพแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีเหรียญ อี เอ็กซ์ พี อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ทำการแบบว่าใส่เนี่ยของพวกนี้นะครับที่มันขึ้นบวกๆมาเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะทำการอัปเกรดนักฟุตบอลเพิ่มขึ้นนะฮะนี่เห็นไหมค่าพลังก็จะเพิ่มนะครับอ่ะหาดูสักตัวอันนี้โอเคยังเหลือยังเหลือยังไม่ได้หาตัวที่มันอัพได้ก่อนนะครับอืมตัวไหนดีอ่ายังไม่ใช่ตัวนี้ไม่ครบอ่ะมันยังมีไม่ครบอ่ะเออมันยังขาดเหลืออะไรบ้างนะครับก็เอาง่ายๆเลยคือถ้าเกิดสมมติว่าเราเอ่อทำการแบบว่าเนี่ยใส่ของพวกนี้ให้กับนักเตะเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเมื่อใส่ครบสามชิ้นนะครับก็จะสามารถที่จะอัปเกรดตรงนี้ได้ให้มันเป็นเลเวลเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะครับอ่ะกดฝึกไว้ก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้นะอืมเนี่ยมันจะมีข้อมูลพื้นฐานอะไรให้เรามาดูด้วยนะครับอืมนี่เห็นไหมมันก็จะมีบอกนะครับประมาณนี้นะเออใครที่ชอบแบบว่าเกมคุมทีมฟุตบอลเนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับเกมนี้สามารถที่จะทำการแก้ไขนะครับในส่วนของนักตรงนักเตะได้นะครับสามารถส่งลงทีมได้เนี่ยสมมติว่าเราจะเอ่อส่งลงทีมแบบนี้เนี่ยแล้วก็แค่กดค้างนะครับแล้วก็เนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าคุณจะต้องเอานักเตะคนนี้ลงตำแหน่งไหนนะครับถ้าเกิดลงผิดตำแหน่งเนี่ยความสามารถจะเปลี่ยนทันทีเลยนะเออความสามารถจะลดลงเยอะมากๆนะครับดังนั้นก็ต้องดูดีๆนะครับผมอ่ะเช่นตัวนี้อ่าไม่ต้องเอาไว้ตรงนี้แหละนะครับเออสามารถเปลี่ยนรูปแบบทับได้นะครับนี่เห็นไหมเออเราจะใช้แผนอะไรตอนนี้ผมใช้แผนเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหรือว่าจะใช้เป็น สี่ สี่ สอง ก็ได้แล้วแต่นะฮะอันนี้นะเนี่ยมันจะมีให้เราเอ่อจัดการอยู่นะครับก็เข้ามาดูได้ตรงนี้นะแล้วก็ แท็กตรงแท็กติกนะครับ ก็สามารถปรับได้หมดนะฮะว่าจะใช้แท็กติกแบบไหนวางบอลยาวแท็กติกสมดุลอะไรยังไงครองบอลก็ว่ากันไปนะครับ มาปรับได้ตรงนี้ แล้วก็นักเตะคนสำคัญก็คือจะตั้งกัปตันคือใคร ยิงลูกโทษคือใคร เตะมุมฟรีคิกก็ว่ากันไปนะครับอืมหรือว่าจะกดออกทัพเอ่อทำการแบบว่าสลับสับเปลี่ยนทัพใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอืมแล้วก็จะมี quest อันนี้นะครับ ให้เราทำ quest นะฮะเมื่อทำ quest เสร็จแล้วนะครับสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะมารับของรางวัลได้จากตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมผมก็มารับได้ตรงนี้เลยอ่านี่ฮะ level up แล้วเรียบร้อยนี่อืมประมาณนี้นะครับนี่รับข้างบนได้ด้วยนะฮะเรียบร้อยมีอะไรอีกไหมอ๋อตรงนี้อ๋อแชร์ให้แชร์ไปไหนยังยังไม่แชร์นะครับอ่ะอันนี้ก็คือผมทำเสร็จหมดแล้วนะครับ เมื่อทำ quest ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะได้นักฟุตบอลตัวใหม่มาด้วยครับฟาเบกัสครับผมมาแต่ไปกดรับให้หมดเลย แล้วเราก็จะเอาฟาเบกัสนั่นเองชึบรับไป รับไปรับไป เรียบร้อยครับผมรับนักฟุตบอลมาใหม่นี่โอเค เรียบร้อยเห็นไหมฮะอ่านี่ยืนยันครับผมเรียบร้อยชึบอ่าได้เพชรมาเพิ่มด้วยนะครับผมอืมก็หลักๆตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ มีข่าวสารตรงนี้สามารถกลับไปคุยกับชาวบ้านเขาได้นะครับเออเนี่ยฮะมันจะมีให้คุยอยู่นะครับ ก็พิมพ์คุยได้นะเอออ่ะกดออกมาหน้าเมนูหลักก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยก็เมนูหลักๆของตัวเกมก็จะมีพวกนี้ครับ Facebook เนี่ย Discord ก็สามารถเข้าได้นะครับ หรือว่าตารางอันดับก็จะเป็นการบอกอันดับของแต่ละคนนะครับ มันก็จะมีบอกให้หมดเลยนะครับ ว่าอันดับใครอยู่ตรงไหนยังไงบ้างนะครับเนี่ยชิงแชมป์โลก World Challenge อะไรพวกนี้นะครับ ลองเข้ามาดูแล้วกันนะฮะแล้วก็สามารถที่จะทำการแบบว่าค้นหาผู้เล่น เชิญชวนเพื่อน add พง add เพื่อนได้นะครับอืมแล้วก็ข่าวสารอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้กดเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าเซตตรง setting การแลกโค้ดก็จะอยู่ในนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีโค้ดก็มาใส่ได้เลยนะฮะประมาณนั้นนะครับผมทีนี้มาดูเมนูด้านเอ่อเนี่ยครับขวามือตรงนี้นะฮะกดเข้ามาฉลองเปิดเซิร์ฟนะครับ รับของรางวัลอ่ารับไปนะอืมตัวเกมมันก็เพิ่งเปิดเองนะครับจัดไปฮะนี่รับไปเลยเห็นไหมฮะมีของให้เรารับเยอะแยะไปหมดโอ้โหเงินก็ได้เยอะเนาะแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าจะเอาเงินไปซื้ออะไรบ้างนะครับวันนี้ อืมเนี่ยนะมีอะไรขายก็เต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะอันนี้รับได้โอเคก็รับไปเรียบร้อยเออเพชรเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกิจกรรมนะครับอ่ากิจกรรมพวกนี้ก็เนี่ยมีให้อธิษฐานอะไรด้วยลองกดดูสิปึ๊บอธิษฐานโอเคเรียบร้อยลองมาดูครับอะไรที่มันขึ้นเป็นปุ่มแดงๆเนี่ยกดรับให้หมดนะฮะเนี่ยอ่าผมได้ energy มาเพิ่มเติมนะครับของขวัญอะไรวะเนี่ยพอสามารถแลกได้ด้วยอืมอ่ะกดรับก่อนตรงนี้นะครับโอ้ของแบบเยอะมากอ่ะเออเข้ามาแรกๆก็มีแจกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม โอ้โห รับกันไม่หวาดไม่ไหวนะครับ มีให้แลกด้วยเนี่ยรับไป เนี่ย เพียบเลย เออ แล้วก็กดเข้ามาดูตรงร้านค้าตรงนี้ครับผม ร้านค้าก็จะเป็นการขายพวกการ์ดนักตรงนักเตะนะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะมาซื้อจากตรงนี้ได้ด้วยนะ เนี่ย ใช้เงินซื้อไม่ได้นะครับ ต้องใช้เพชรซื้ออย่างเดียวนะครับ เนี่ย มันจะมีการนักเตะเนี่ยระดับสูงๆอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราได้ก็จะเจ๋งมากเลยนะฮะ เออ อ่ะเดี๋ยวผมลองใช้เพชรเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ รอบหนึ่งว่าผมจะได้นักเตะเป็นเกรดอะไรนะครับ เนี่ยซื้อหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าซื้อสิบครั้งเนี่ยต้องใช้เพชร หนึ่งจุดแปด เค นะครับผม อ่ะ กดลองเปิดดู มาดูซิ โอ้โห ระดับ A อ่ะ โถ่เอ้ย ฮ่า เซ็งเลย อืม จะเปิดอีกดีไหมเนี่ย เอาเก็บไว้ก่อนละกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะแบบไอ้นี่เปลืองเกินไปนะฮะ อืม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเรา สามารถที่จะมาดูได้ว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างนะครับ มาจัดการไอทงไอเทมต่างๆได้นะฮะ ประมาณนี้นะ อืม หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ ในส่วนของกิลด์สโมสรยังไม่เปิดนะฮะ สโมสรของฉันก็ยังไม่เปิดนะครับ แก้ไขทัพนี่เปิดแล้วนะครับ ก็พาเข้ามาดูแล้วเนาะ เออ นะครับ แล้วก็อันนี้จัดการนักเตะก็ แล้วก็เอ่อทำการเข้ามาดูแล้วรอบหนึ่งถูกไหม สามารถที่จัดการแผนได้นะครับ ขายนักเตะได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีบอกไว้อยู่นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นชิ้นส่วนของนักเตะนะครับ สามารถที่จะมาทำการแบบว่า เอ่อ ผสมชิ้นทรงชิ้นส่วนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีครบแล้วนะครับผม อืม อันนี้มันไม่ครบอะ ไม่ครบ เออ อ่ะ เดี๋ยวลองไปแข่งอีกสักรอบแล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโหมด Master League กันบ้างนะครับ มากดไปนะครับ Master League ก็คือเนี่ยแข่งกับชาวบ้านเขานะครับ จะมีค่าพลังบอกอยู่ชัดเจนนะครับ ของแต่ละคนนะ ค่าพลังแล้วก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้ครับ หกพันสองร้อยเก้าสิบสี่ เอ้ย เก้าสิบเจ็ด นะฮะ ดูซิว่าทีมไหนที่จะสู้ได้ ก็น่าจะเป็นทีมนี้นะครับเนี่ย สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เราก็กดท้าทายไปเลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยการท้าทายของผมหมดแล้ว เพราะว่าผมท้าทายไปครบห้าแล้ว ดังนั้นจะต้องใช้เพชรในการเอ่อเปิดใหม่นะครับ นี่เห็นไหม จำนวนการท้าทายก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ อ่ะ กดเข้าไปครับ อืม การท้าทายตรง
Good afternoon, everybody.
นี้เนี่ยนะครับ มันจะ ใช้แค่โหมด
Fans of both teams sparked a war of words in the days leading up to the game, and tempers are flaring.
auto อย่างเดียวนะครับ เราไม่ สามารถที่จะ ทำการแบบว่า กำหนดทิศทางการส่งหรือว่าการ ยิงได้นะครับ
It's a sea of enthusiasm
อันนี้ อืม เรามีหน้าที่แค่
from one end of the stadium to the other.
นั่งดูอย่างเดียวนะครับผม
Nice fresh breeze today,
อ่า ดูซิว่าเราจะ
perfect for a game of football.
แพ้หรือเราจะชนะ
The live commentary today is brought to you by William.
นะครับ อืม มันก็จะมีการนี่
There's the whistle, and we're off.
อ่าแนะนำนักตรงนักเตะไปนะครับจัดไปเลย
A long pass to his teammate, Walker Peters.
อ่าสามารถที่จะทำการเพิ่ม speed นะครับ หรือว่าลด speed ในการ
Walker Peters!
เตะปกติได้นะครับ
Pass blocked by the defender, Foden.
หรือว่าจะกดข้ามไปก็ได้นะ มันก็จะสรุปสรุปให้ นะครับว่า
Perfect through ball.
เอ่อ จะชนะหรือเปล่า หรือว่าจะแพ้นะครับ อืม
McTominay. Good patience,
โอเค จัดไป
controlling the pace.
อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะครับ
A perfect through ball.
อืม นิดนึง
Dybala.
เป็นช่วงๆนะ
A neat tackle there.
โอ้ย โดนสไลด์ว่ะ
Walker Peters. Foden.
Passes the ball to the sideline.
เฮ้ยโดนบุกจัง
Passes to an open space.
โอ้เฮ้ย งานเข้าแล้ว
A push shot.
งานเข้าโอ้โห
The goalkeeper catches the ball easily.
เซฟได้สุดยอด
My grandmother could make that one.
แจ่มมาก จัดไป
Walker Peters transfers the ball to the weak side.
ส่งบอลไปแล้วครับ เปิดบอลยาวมา
Dybala.
ฟึบ ดีบาร่า ดีบาร่า เลี้ยงแล้วก็ยิง
Dybala.
โอ้โห เรียบร้อยครับเข้าประตูไป
Goal! The fans are roaring.
เลยฮะ สุดยอดมากครับ
Is the goalkeeper too stupid to catch the ball?
ดีบา ร่า เอาละครับ ตอนนี้ ดีบาร่าแย่งบอลได้ครับผม
Danilo. Dybala. Jesus Vallejo.
เอาละ
They're moving fast to open up space.
ฮึบ ส่งไป
Mbappe.
อ่านชื่อในฟุตบอล ไม่ทัน โอ้เอ็มบัป
Refs awarded a free kick here.
เป้ครับเมื่อกี้ แล้วก็มงอื้อหือ
Messi! A world-class save by the goalkeeper.
เข้า ปะวะ อ๋อไม่เข้า
Great teamwork, but a pity they missed.
โอ้โหไม่เข้าอีก
Barkley!
เตะมุม
What an amazing goalkeeper today.
สองรอบแล้วแล้วก็เรียบร้อย
And there's the kickoff.
โอเค
Our game continues. At the end of the first half, the score for the two sides is...
มา หมด ครึ่งแรกไปครับ ตอน นี้ครึ่งหลังมา แล้ว
Why not grab your phone and play some Ultimate Football Club while waiting for the second half?
ฮึบ โอเค
The opponents look heated.
ไป
I wonder what the coach said to them during half-time.
ปึ๊บ
McTominay.
โอเคครับ สุดยอด
Dybala. Dribbling under a lot of pressure now.
และเปิด มา ลูกนี้ไม่เปิดด้วย เลี้ยงเข้ามายิงเอง
Dybala!
โอ้โห เรียบร้อยครับ
Goal!
สุด ยอดดีบาร่าอีก
We see that some fans are leaving early.
แล้วฮะ
What a nice goal.
โอ้ โห
They're moving fast to open up space.
น่า จะชนะแล้วนะ คิดว่านะ
He's stolen the opponent's ball.
ถ้าเรามั่นใจ ว่าเราชนะแล้วเราก็สามารถที่จะกดข้ามได้เลยนะครับเนี่ย
Jesus Vallejo.
กดไป มันก็จะสรุปผลให้นะครับ โอ้โห ห้าศูนย์ กินขาด <laughs> ก็เราเลือกเองเนาะ เลือกเอาทีมอ่อนๆนะครับ เนี่ย เวลาอันดับเราขึ้นนะครับ เราก็จะได้เพชรมาด้วยนะฮะ อ่า นี่ แล้วก็สามารถเลือกรับของรางวัลจากตรงนี้ได้นะครับผม โอเค ตามนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหม แค่นี้แหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ก็ อ่า เนี่ย มาดูคงดู quest นะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นแดงๆอ่ะ อย่าลืมมาตรวจสอบดูแล้วกันนะฮะ ก็หลักๆตัวเกมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจอะไร อยากจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ อันไหนที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบแล้วกันนะครับ แล้วก็อันไหนที่มันผิดพลาดตรงไหน ผมแนะนำไม่ดีหรืออะไรยังไงก็สามารถที่จะบอกได้นะครับ ผมเดี๋ยวจะเอาไปปรับเปลี่ยนใหม่เนาะ โอเค คลิปนี้เอาไว้ตรงนี้ ไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับ อืม ไว้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ ไปแล้ว สวัสดีทุกคนครับผม